สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ Three of Wands นะคะ เก้าไม้เท้า ราชินีถือถ้วยค่ะ มีพลังงาน ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็สามถ้วยนะ สเต็ปของพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ มนคิดว่าเป็นรูปแบบของพลังงานของการที่แบบคุณจะได้มีมิตรภาพอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มมากขึ้นเนาะ มีแนวโน้มที่จะได้ไปทำ แอคทิวิตี้ อะไรใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆในชีวิต มีการที่จะได้ celebrate เนาะ ไปงานเลี้ยงงานมงคลนะคะ หรือว่าไปอีเวนต์ต่างๆ ก็อาจจะทำให้ได้เจอกับ connection ในชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนาะ แนวทางตรงนี้มนคิดว่าอาจจะมีโอกาสหรืออะไรที่ทำให้คุณได้ keep connection เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ มาในลักษณะรูปแบบของ อ่า บรรยากาศนะคะ แล้วก็โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะก่อเกิดขึ้นนะสำหรับตัวคุณเนาะ มนคิดว่ามีแนวโน้มของโอกาสการเปิดใจนะคะ การที่จะได้แสดงออกในเรื่องของความรัก บางคนนะคะ มนว่าคุณเป็นคนที่เวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นผู้ให้เนาะ เป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ใส่ความพยายาม หรือว่าคุณรู้สึกยังไง คุณห่วงใย คุณมีความปรารถนาดีอย่างไร คุณค่อนข้างเป็นคนหนึ่งที่แสดงออกไปอย่างค่อนข้างชัดเจนเนาะ มันมีลักษณะของพลังงานห้าเหรียญขึ้นมาตรงนี้ การที่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เติม มันยังไม่ได้เต็มอย่างเต็มที่นะคะ มีพลังงานสามถ้วย ฉันมนมองว่ามันเป็นทิศทางพลังงานของการแบบ ได้มี connection ใหม่ๆในชีวิตเนาะ ช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นจังหวะการรอคอยอะไรบางอย่าง ถ้าสำหรับคนที่ดีลกับคนที่มีระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เราก็รู้สึกว่ามันมีจังหวะการรอคอยซึ่งกันและกัน หรืออาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองทัศนคติที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ การปรับทัศนคติการดูไปถึงทัศนวิสัยในการดำเนินชีวิตมองภาพชีวิตเป็นยังไงนะคะ การวางแผนในอนาคตหรือการวางแผนที่แบบในชีวิตของคนคนนั้นจริงๆมนว่ามันจะมีการพูดคุยหรือว่าศึกษากันในประเด็นอะไรเหล่านี้เนาะ พลังงาน พลังใจนะคะ ทางความรู้สึก เอ่อ เราคิดว่ามันจะมาด้วยอะไรที่มันจะมีการส่อง มีการประเมินนะคะ กับทิศทางแล้วก็พลังงานความสัมพันธ์ มีอะไรที่เรารู้สึกว่ายังต้องใช้ระยะเวลาในการแบบประเมินดู ดูแนวโน้ม ดูทิศทาง ดูแนวทางต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอยู่แบบที่ไม่ได้ต้องรีบร้อนอะไรสำหรับตัวคุณนะ แล้วก็มนคิดว่าช่วงนี้คุณอาจจะส่องใครบางคน หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ โอกาสทางความรักการแบบ support ในด้านใดๆเอ่ยขอดูหน่อยจ้าใครจะเข้ามาดูแลจริงจังกับคุณนะคะ The Hangman นะคะ พลังงาน The Wheel of Fortune สองถ้วย สองดาบนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ ลักษณะเป็นช่วงเวลาของ ความชัดเจนที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ โอกาสทางเลือกในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มนคิดว่ามันมี แนวโน้มที่จะมีโอกาสดีๆที่จะปรากฏขึ้นนะทุกคน แล้วก็ จังหวะโมเมนต์ช่วงเวลาโอกาสที่สำคัญนะคะ ทำให้มันมีการเบรก มีการนิ่งกับหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น มีการพักหรือว่า ชะลอเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ คือเรารู้สึกว่าเหมือนคุณกับเขาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเคยเบรกเคยพักกันไปก็ได้ หรือถ้า ไม่ใช่พลังงาน เอ่อ ที่เบรกหรือว่าที่พักกันไปก่อนหน้านี้ มนก็คิดว่าเป็นใน ลักษณะของคนที่อาจจะ ดูนิ่ง เออ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูเป็นคนที่แบบใช้ความคิด อะไรค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนรอช่วงเวลารอจังหวะ เวลาที่เหมาะสมในการที่จะเข้ามา รอจังหวะเวลาในเรื่องของ โอกาสทางความรักเนาะ มาแมทชิ่งนะคะ มนคิดว่าเขามีไลฟ์สไตล์หรือ มีมุมมอง มีความชอบที่สามารถไปด้วยกันกับคุณได้ มันมีความแบบลังเลใจ มีทางเลือกตัวเลือกหรือบรรยากาศทางความรู้สึกที่เป็น พลังงานการ support หรืออะไรที่มันก่อเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะทุกคน แนวโน้มพลังงานพลังใจตรงนี้เนาะ ซึ่งเรามองว่าคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มี โอกาสนะคะ มีทางเลือกในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าจะเป็นยังไงบ้าง มนขอดูแนวโน้มต่อจากนี้นะคะ การเทคชั่นใดๆด้วยนะ The Magician ค่ะ เก้าดาบ แปดดาบนะคะ The Fool ค่ะ ช่วงเวลาของการ มีอิสระในตัวเองนะคะ การมีอิสระในตัวตนของเรา เอ่อ แปดดาบ มนคิดว่ามันเป็นเรื่องของเงื่อนไขข้อจำกัดเวลาทิศทางพลังงาน ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เอ้ย มันแอบมีกำแพงบางอย่างทางความรู้สึกขึ้นมา มีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความ กังวลใจบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าเขาอาจจะคิดมากเกี่ยวกับ เรื่องราวของคุณ คิดฟุ้งอ่ะ เออ คนที่เขาอยากจะเข้ามาจริงจังเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะของการที่จะเดินทางหรือชีพจรลงเท้านะ ถ้าบางคนที่มีระยะทางมันก็คิดว่าอาจจะมีการเดินทางมาเจอมาเจอกันนะคะ The Magician ขึ้นมากับพลังงานแนวโน้ม ฉะนั้นมนคิดว่าอะไรที่ตั้งแผน ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันก็มีโอกาส ที่จะ success ได้ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้กับสิ่งที่ใส่ความพยายาม แล้วก็สิ่งที่ใส่ความตั้งใจเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลยที่ขึ้นมา มันขอดูหน่อยว่านะคะ ช่วงเวลา ต่อจากนี้เนาะ สเต็ปต่อจากนี้มันจะเป็น โอกาสนะคะ ในเรื่องราวของความรักแบบไหนบ้าง แล้วก็ จะมีเป็นคำแนะนำอะไรจากไพ่ให้กับคุณเนาะ ซึ่งเรามองว่าคนที่เขาจะ เข้ามาให้ความจริงจัง จริงใจกับตัวคุณนะคะ คนว่าเขาก็ลุยแหละ แต่เขาตั้งเกณฑ์ ตั้ง criteria ในใจให้ ให้ตัวเองอยู่แบบ เยอะพอสมควรนะทุกคน เป้าหมายแรงดึงดูดแนวทางอะไรต่างๆนะคะ ที่มันจะต้อง อาศัยเรื่องของความชัดเจนในความรู้สึกเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันนะคะว่า คำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากที่จะ บอกอะไรบ้างคะ เก้าเหรียญนะคะ The High Priestess ค่ะ The Hanged Woman The Devil นะคะ เป็นพลังงานของ การมีพลังงานความสุข การยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเนาะ การเรียนรู้ การเป็นตัวของตัวเอง หรือแบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อน ไม่ต้องรีบร้อนไป ไพ่ออกมาบอกหลายสิ่งที่เรา คาดการไว้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไหม มันเป็นตามสัญชาตญาณความรู้สึกของเราอะ คือมันเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณเราได้ แต่มันจะมีแบบสิ่งเร้าหรือมีปัจจัยภายนอกนะคะ ที่อาจจะมา รบกวนกระบวนการคิดความรู้สึก ฉะนั้นก็ตัดพวกสิ่งเร้าต่างๆออกไปได้เนาะ ให้มันเป็นการตัดสินใจที่อยู่บนเบสอยู่บนพื้นฐานของการที่คุณ เป็นตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็มีพลังงานความสุขกับมันอย่างเต็มที่เนาะ เจ็ดดาบนะคะ The Star ค่ะ ราชินีถือดาบ สามถ้วย ฉะนั้นมนมองว่าโอกาสต่อจากนี้นะคะ อยากให้คุณชัดเจนกับตัวเองแล้วกันว่าเป้าหมายคุณคืออะไร คุณมองความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วคุณเห็น inspiration เห็นเส้นทาง เห็นแนวทางที่คุณจะต่อยอดหรือเดินต่อไปไหมนะคะ ยังไงก็มนคิดว่าคุณเลือกได้ได้ดีแหละ อยากให้คุณชัดเจนกับตัวเองแล้วกัน มันจะได้เลือกสรรโอกาสทางเลือกที่ใช่ได้อย่างถูกต้องนะคะ ทุกคนรวมถึงพลังงานของความที่แบบเราอาจจะเปิดใจหรือเปิดโอกาสเนาะในการเป็นกัลยาณมิตรกันในชีวิตก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยโอเคเอ่อขอดูที่พลังงานของ Oracle Card หน่อยนะคะ Oracle Card อยากที่จะบอกอะไรบ้างจ๊ะไพ่โทนนะคะ Protect จ้า แล้วก็ไพ่ Cover นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้อภัยกับตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาเนาะ ปลดล็อกปลดปล่อยพลังงาน ทำอะไรให้เรารู้สึกว่า freedom กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ให้พลังงานความรักความรู้สึกกับตัวเองที่ดีนะคะ แล้วก็ทำอะไรเพื่อตัวเองยืนหยัดเพื่อตัวเองเนาะ มนคิดว่าคุณจะต้องเลือกในสิ่งที่คุณคู่ควรแล้วเราก็ทำตัวเองให้มีความพร้อมสำหรับสิ่งที่ตัวเราคู่ควรจริงๆนะทุกคนประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณสำหรับการแบบติดตามรับชมนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้เนาะไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็ไม่ต้องรับเอาไปนะจ๊ะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ